นโมิพุตเตจารัตานัตยาธรรมมิกาเตจปสิทธิปสิทวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคามีพระคากาสมุทา ผู้ตุงงข้าจะสารัมภาใจยาปาสีทิปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขคนละตนละนีสัยนิไรใส่เสนมรุราจะพ้น นระิชัยชัยคัมพีประสมคพีนาเคนทนาขีปีสัตว์ยาพูตะกาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรธีชัยชัยสิงกีสุธาธานามุคาจาชัยชัยวรุณ นโมูคาสาตราชัยยชัยยะจปาพินาคากุาคันทกชัยยชัยยกัดยาคนาตุรงสุกราภูชงสีหาปียคาทีปะชัยยชัยยวรุณนโมูคาญาตราคิตาคิตาเสนาหารี ปุนาสุทินโอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวิชัยยชัยยทอระนีตาเลศสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอระนีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังการัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายัก เกชัยยาชัยยารักขาเสสุรภูชาตเฮชาชัยยาชัยยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชศักชัยชัยยาชัยยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันต์ตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรักโกชัยยะชัยยะนาโกวิรุณหโกวิรูปะโกจันทิมารวิอินโทจเวนาไกโยจักเวโร วารุณโอปิจาอากิวายโยจปาจุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัตถาราสมหาเทวาสิทธิตาปัสสอตถายโยอิสีโนสาวกะสัพพะชัยยราโมภวันตุเตชัยยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะพาโลจะชัยยกัรเอเตนะใช้ยาเตเชนะใช้ยโสดทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยามังคะลังชัยโยปิพุทธัสสิริมาโต ayam merasa apa para cayo ukus yampo pogi mendepamu di tahajaya tata prama mahisino cayo pi ayam merasa apa para cayo อุโคสยัมโพธิมันเดหปโมดิตาชัยยะตะทาอินทคนามะหิสิโนชัยโยปิหิพุทธสาสิริมาโตอายังมารสัจปาปิมาโตปาราจโย Ước cố xác nhầm Bố định mạnh đề bạc mưu Thì ta chạy ra ta tự vật khả nạ Mà hãy xin xa xỉ rì mặt tổ Hay nhầm mà ra bà ra phô thị mân đề hê pa mô thị tà cháy ya ta tha su pa na kha na ma hê si no cháy yô pi pu tha sa si ri ma tô pa pi ma tô pa ra cha sa yam phô thị mân đề hê pa mô thị tà ya ta tha Naga kana -ka mahesino cayo bi Ayam siri matto ayang bimato para cayo uko โพทิมันเดปามทิตาชัยยะตาธาสารัมทัคขณามเหสิโนชาญาโตโพทิยามูเลสะกายะนั่งนันทิวัตทานเอวังตาวังมิชายโยโหหิชายตสุชายามังคะเล พปาราคิตปันลัมเกสีเสปัทวิปโหคะเรปะพิเสเกสัพพะพุทธานังตัพกัปปะโตปะโมทะติสุนัตังสุมังคลังสุปภตังสุหุตติตังสุขนสุมุหุโตจสุยิ ทั้งพรามจาริสุปัฏฐกินังกายกรรมมังวาจกรรมังปัทักินังปัฏฐกินังมนุกรรมมังปานิทิเตปัทักกินาปัทักกินานิกัรตวานาละพันตัะเพปปัทักินิเตะอัตถะ สาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหมะทะสหัสสะมะยาติภิสุนันตุโหนตุเยเทวาอัสสัมมิทานิอติกตาธิคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธาร ขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินัสสาสนังยหากากิปัฏธนาเสสัมสัพเมปุเรนตุมนรทายุตตะกะลิปะวัตสันตุวัชังวัสะวะลหะคารูกัจฉปัฏฐวะ เอสังมิว่าเรนตุจสะภะทาคะยะสุขังกิจติสุขังอรหันตุยทาราหัง